โอเค เรามาอยู่กับ deck ไคโตเทนโจนะ volume 2 Galaxy Photon 1338 อ่ะ ว่าให้อะไรกันมาภายในการ์ดบ้าง ใบนี้ก็ Neo Galaxy Eye Photon Dragon นะ1ใบ อันนี้น่าจะ Photon Lord Number 10 Number 20โอ้หนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ Number 20 แล้วก็อันนี้ Number 56อ่ะ แล้วก็มีเวทฟิวชั่น1ใบเนาะ เฮ้ย มอนฟิวชั่นพูดผิด1ใบ อ่ะ อันนี้มี Galaxy Knight ด้วย อ่ะ นี้ไคเฟอร์โฟตอนนะ อ่ะ อันนี้ Galaxy Eye Photon Dragon Monster Photon ธรรมดา อ่ะ อันนี้ไลลีออนนะ อันนี้โฟตอนบิซาร์ดมั้งถ้าจำไม่ผิด โฟตอน โฟตอน โฟตอนสแลชเชอร์ โฟตอนไนท์เอ้ย เดเบเกอร์ นะฮะ โฟตอนเฟอร์เบรัส โฟตอนเซอร์เพน ลิซาร์ด อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเฟเทอร์ไลมั้ง อ่ะ มีคริโบด้วย คุริโฟตอน อ่ะฮะ อันนี้ก็โฟนมอนก็หมดละ ก็จะเป็นเวทมนต์สเปรย์เวทมนต์ทำลายเอ็กซีที่ไม่มีวัตถุดิบ อันนี้ไว้นี้ มีการชุบการ์ดของ Galaxy Eye ด้วย อันนี้ก็การ์ดสเปรย์ของ Galaxy Eye อันนี้สร้างโทเค็น เวทมนต์ก็จะหมดประมาณนี้ เป็นกับดัก1ใบ ใบที่2โอเค การ์ดก็ การ์ดของเทนไคโตเทนโจอันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ